เมื่อวานนี้กนง.มีมติลดอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
เป็นจุดที่ต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ของตลาดหุ้นไทยด้วยมติเฉียดฉิวมากๆ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
4-3 เสียงนะครับก็ระบุแหละว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็มีความเสี่ยงพอสมควรเพราะฉะนั้นก็อยากจะลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือนะครับในภาคธุรกิจต่างๆล่าสุดธนาคารที่มีขนาดสินทรัพย์เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยอย่างธนาคารกรุงเทพครับประกาศนำร่องลดอัตราดอกเบี้ยเรียบร้อยนะครับโดยคุณสุวรรณแทนสถิตครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพนะครับมีการเปิดเผยนะครับว่าธนาคารประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินให้สินเชื่อ3ประเภทลงเหลือต่ำสุด
อ๋อค่ะ ค่ะ
5.25% ครับโดย MLR หรือว่าอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินกู้แบบมีระยะเวลาจะเหลือ 5.25% MOR ครับหรือว่าตัวอัตราดอกเบี้ยสำหรับลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินเบิกเกินบัญชีเหลือ 5.875% และ MRR หรือว่าอัตราเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดีนะครับเหลือ 5.75% มีผลตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมก็คือวันนี้เลยนะครับโดยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการสนับสนุนกลไกภาครัฐและให้ความช่วยเหลือลูกค้าผู้ประกอบการและประชาชนในเรื่องของการลดต้นทุนด้านอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของต้นทุนการดำเนินธุรกิจและลดภาระของประชาชนเพื่อเสริมศักยภาพในการรับมือกับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ
ถือว่าช่วยเหลือผู้ประกอบการในด้านต้นทุนนะคะ แบ่งเบาภาระในช่วงเวลานี้กันละค่ะ